ครับเดินตามมาครับ ตรงนี้ครับเลยแล้วครับน้องตรงนี้ครับ เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง เด็กขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ เด็กได้ขึ้นรถของดับเพลิงไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้องคินขึ้นรถดับเพลิงไปแล้วนะครับมีรถดับเพลิงเยอะมากนะครับ ตอนนี้น้องคินขึ้นไปแล้วน้องคินอยู่ในรถครับ ตอนนี้
พ่อเกิดตรงไหนอ่ะ
ฮะ
พ่อแกหนูเกิดตรงไหน
นี่น้องคินกำลังซนใหญ่เลยนะครับ เขาถอนารุโตะน้องคินซนอยู่นะครับตอนนี้ครับ น้องคินครับหันมา bye bye เพื่อนๆก่อน
ไม่บาครับ
ตอนนี้น้องคินอยู่บนรถอะไรครับ
แต่เพลง
โอ้โหน้องคินชอบไหมครับ
ครับที่เคยมาตรงนี้
เหรอหนูเคยมาตรงนี้แล้วเหรอ มากับใครครับ
มาขับพาฮิว
มากับพ่อคิวแล้วน้องคินจะปิดพ่อคิวดิครับ ให้พ่อคิวถ่ายรูปหน่อยโอเค
บ๊ายบายแล้วเพื่อน
เอา bye bye กับเพื่อนอะไรอ่ะยังไม่ bye bye โอ้โห ตอนนี้น้องคินเล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นหรือสับเพลิง
โอ้โหน้องคินขับรถดับเพลิงเลยเหรอครับไหนขับให้เพื่อนๆดูดิ โอ้โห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  โอ้โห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  อันนี้เป็นรถดับเพลิงที่ขออนุญาตเขานะครับ ครับขออนุญาตมาเล่นนะครับ ปิดประตูขังไปแล้วอ้าว ไอ้น้องจะปิดขังพ่อทำแพะอะไรครับ อันนี้มีเด็กกรีดครับเด็กสนุกใหญ่ครับตอนนี้ สถานนารุโตะอับบิจัมโบอับเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับน้องๆ เราจะเข้าไปดูภายในกัน ว่าในรถดับเพลิงมีอะไรบ้างที่น้องคินเล่น นี่ครับ น้องคินจะเล่นทุกอย่างเลย โอ้โห
พ่อพ่อพ่อออกไปก่อนครับ
ออกไปไหนครับ
เอาไปนู่นก่อน หายต่อไป
โอ้โห ไล่ออกไปอีกนะครับ ไล่เราออกมานะครับไม่ให้เราเข้าไป
พ่อครับทำอะไรอยู่ครับ พ่อครับ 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 พ่อครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่
กำลังถ่ายรูปต้องคินอยู่ครับ
น้องจะปิดประตูแล้ว
น้องจะปิดประตูทำไม
จะปิดประตู
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน สวัสดีด้วย โอเค